คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีวอก ประจำเดือนหนึ่งจีน ปีขาล คือวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าปีใหม่จีนเดือนนี้กลับเป็นเดือนอริกับคนที่เกิดปีวอก จึงนับเป็นเวลาดีที่คุณควรจะหาโอกาสไปทำบุญ ไหว้พระไหว้เจ้า ขอพร และไหว้สะเดาะเคราะห์ต่อองค์เทพไท้สวย เพื่อให้ช่วยคุ้มครองคุณและครอบครัวให้ประสบโชคดี มีความราบรื่นในทุกเรื่อง ช่วงต้นปี คุณควรกำหนดทิศทางการงาน และวางแผนการงานทั้งปี รวมถึงงบประมาณที่จะใช้ สิ่งสำคัญคือ คุณอาจต้องมีสำรองแผนสองแผนสาม หรือวางแผนงานที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ จะได้ตั้งรับทันกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็ว นอกจากนี้ คุณก็ไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายปัญหาและการงานของผู้อื่น ก็จะช่วยผ่อนความเดือดร้อน และลดเคราะห์ภัยจากปีชงปีนี้ไปได้มากค่ะด้านการเงิน เดือนนี้ค่อนข้างแย่ มีรายจ่ายท่วมท้น แต่รายรับหดหาย ดังนั้นจึงห้ามคุณให้ใครกู้ยืมเงิน หรือรับค้ำประกัน ห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามลงทุนในธุรกิจที่ผิดกฎหมาย อีกทั้งการเซ็นเอกสารสัญญา ช่วงนี้ต้องอ่านให้รอบคอบ ระวังจะถูกเอารัดเอาเปรียบ ทำให้ทั้งการงานและการเงินเสียหายได้ในส่วนของครอบครัวและการเดินทาง คุณยังต้องระวังภัยที่ไม่คาดคิดและภัยจากโจรขโมย ระวังทรัพย์สินมีค่าสูญหาย ดวงความรักปานกลาง สุขภาพระวังโรคความดันผิดปกติ ด้านการร่วมงานหรือลงทุนระยะนี้ยังไม่ส่งผลดีเท่าไหร่ค่ะต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีวอกในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สี่ วันที่แปด วันที่สิบสอง วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่เก้าและวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ วันชงหรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่หกและวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่สาม วันที่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ